ยูฮูข้าวธุรศิเกมมิ่งนะครับวันนี้จะมาลุยกันกับสกัดสาย critical ก่อนนะฮะ เป็นสายแรกนะครับผมเอาเข้าป่าด้วยก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเชิญรับชมกันในคลิปแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โหเชี่ยมหา fighter ชัด แม่ง5ตัวเลย ทีมเฮียคงเละเป็นขี้แน่เลยนะเกมนี้ แต่จริงๆแล้วให้เคสตัวเดียวก็ยืนอยู่แล้วครับผมถ้าให้เดานะ สบาย น่าจะสบาย หวังว่าเป็นอย่างนั้น สู้ตายกันหรอวะ มีสกันเหมือนกันด้วย เอาจริงในแก๊งนี้เกียรติสุดน่าเป็นลิงเนี่ยแหละฮะ แรงครับผม ลงมาก็มาโตสครับ มันถึก มาลอส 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 ส่วนมอโตสนี่ก็แรงชิบหาย ไม่ใช่แรงเฮี้ยงนะเหมือนกันนะฮะ มาดูสกัดป่ากันดีกว่า สกัดลังนกแท้ เดี๋ยว ใช่เหรอ ไม่ใช่นะน้ำสกอต รอแป๊บกำลังไปช่วยได้เลย รออยู่เนี่ยต่อยรอ หมัดใหญ่จริงๆ หมัดซ้ายมึงไม่ต่อยบ้างไง แขนไปเลยมึงเล็กแค่นั้น ไม่เกี่ยวจริงๆแล้วมันนั่นครับผม มันใส่เกาะเหล็กแค่ข้างเดียวนะฮะ มันไม่ใส่สองข้างเลยวะ ใส่ข้างเดียวมันเหมือนกับไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นักอะ แบบเรียบร้อยเว้ย เฮ้ยเฮียไม่มีใครไปล่างเลย กูว่าแหกแน่ ชิบหายกูเพิ่งเห็น แตกวะเนี่ย เวรกรรม เดี๋ยวรีบไปนะ แหกแน่ แหกแน่ ไอ้เฮียพวกนี้ก็ไม่ถอยเลย โอ้โห ยัดแค่ช็อกแป๊บ นั่นไง เราเสียป้อมไปแล้วแป๊บนึง มันบวกกันอยู่บวกกันอยู่ ยังไม่ถอยเลย ไม่ถอย ยังไม่ถอย มาหาแล้ว มาหาแล้ว ออกรองเท้าก่อนแล้ว ปั๊บ ปั๊บ มา หูมันแรงจังเอ้า หูกูตาย กูตาย กูตายแน่แป๊บนึงเร่ง speed ก่อน เชี่ยทำไมมันแรงจังวะ ปั๊บ ถอย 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 นั่นแหละ โอ้โห เวล4ด้วยเฮีย เวล4ไวชิบหาย ไม่เวลมันนำวะ มันอยู่เลนครับผม มันอยู่เลนเวลมาเลยไวกว่านะฮะ เราเคลียร์แบบรีบวิ่งลงมาช่วยเกิน เมื่อกี้ถ้าเกิดแวะเอาเลสก่อนเราค่อยมา มันจะดีกว่านี้นะฮะ นั่นก็คือความผิดพลาดของเราเองนะครับผม ฉันต้องแก้ไขให้ได้นะฮะ เวรกรรมเลย เนี่ย อีมอโตสมันโกงไอ้ที่ท่าวิญญาณมันครับผม มันแรงมากเลยนะ เมื่อกี้แบบแพ้เพราะว่าท่าวิญญาณมันเลย พูดจริง เอาแล้วไง เอาแล้วไง จะใส่กันอีกแล้วไง ใจเย็น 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 ใจเย็นได้ไหม มาหาแล้ว มาหาแล้ว แม่งเอ้ยใส่กันอีกแล้วว่ะ โอ้น้องไปก่อนเลยนะฮะปับ ปับปับแหวงออกเวียงออกรอจังหวะรอจังหวะก่อน โอ้โห กูเห็นจังหวะไม่ดีกูไปแล้วที่จริงเมื่อกี้น้องก็จะบอกว่า เฮียมึงเข้าไปทำไมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ มองตรงเกมนี้เละเละแน่นอนฮะ รอคิวก่อน ปรับไปแล้ว <laughs> กะจะต่อยไปดูดเลื่อนไงแม่งขึ้นนิดเดียว ชิบหายขวานี่ไหลยาวเลยนะฮะผม ไปข้างบนก่อนไปข้างบนก่อนไปช่วยยอนดีกว่านั่นไง คือแค่คิดจะช่วยนะฮะผมก็ไม่ทันแล้วครับ fighter ทั้งทีมนี่มันหนักตรงที่แบบนี่นะฮะ damage มันจ๋ามากเลยนะครับ ปับปับ ลิงมาว่ะ ไหวปะวะไม่น่าไหวอ่ะถอยก่อน เอ้ยไม่โดนไม่โดนนี่แหละพอไม่โดนนี่แหละหน้าเข้ามาไม่โดนเหมือนกันว่ะ ไม่โดนเหมือนกันกูก็ไม่เอาเหมือนกันแป๊บนึงนะฮะเราย้อนมาก่อนค่อยฟาร์มนะฮะ เพราะเพื่อนจะได้ตังค์ด้วยนะผม ข้างล่างแก ไม่ให้กูพักเลยใช่ไหมเนี่ย แป๊บนึง ขอเอาเวลนิดนึง โอเค มังกรแน่เลยว่ะ นั่นไง Abyssal Dragon ไปละ เวนเอ้ย ตีนมาครับตรงกลาง ตีนมาฮะ ชัดเลยชัดเลย ไปเอาเลสก่อนไปเอาเลสก่อน น่าจะเล่นสายบิวแทงมั่งนะครับ แต่เย็นนะเว้ยขอเลสก่อน ถ้าได้เลสมาไล่บีได้ถ้าเกิดมาอยู่ตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้ามันอยู่2ตัวรับรองช็อกแน่นอนฮะนั่นไง ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ปับมาปัดปึ๊บ ปับปับ ถอยก่อนนิดนึงถอยก่อนนิดนึง ได้ของละ ใจเย็นใจเย็น ปับปับมานั่นแหละนั่นแหละจังหวะได้จังหวะได้จังหวะได้สวยเดี๋ยวลิงเดี๋ยวลิงปั๊บ แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึง มันมีมอโต้สอยู่ใกล้ไงนั่นไง เชย ใจเย็นใจเย็นค่อยๆฟาร์มก่อน ปั๊บ น่าเอามากอะ แวะไปดูลิงก่อนนะครับมันน่าจะยังไม่หนี เช็คให้หมดก่อน โอเคแปลว่ามันไปแล้ว ฟาร์มได้ฟาร์มได้ รีบเลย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  ต้องเข้าออกเรื่อยๆครับผมเวลาเล่นตัวเนี้ย ออกให้เป็นแค่นั้นเองฮะจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ บับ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  มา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 ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเฮีย แม่งเลยสังเกตตัวนี้นะครับผมเวลามันต่อยเขาว่ามันจะพุ่งแบบไปข้างหน้านิดนึงนะครับถ้าเกิดไม่ได้ออกสายแทงมันจะเปาะเปาะเปาะจริงๆมันก็ออกสายแทงนี่หว่ามันออกลองกินุสมานะครับมันได้เกาะนะฮะ มันเป็น item ที่สร้าง damage ได้เยอะแล้วก็ได้เกาะแล้วก็ได้ลด cooldown ด้วยครับถือว่าเป็น item ที่ดีมากๆเลยนะฮะ อ้าวเดี๋ยวโอมาโอมามึงปั่นแต่เริ่มเลยเหรอไม่คิดทำอะไรเลยเหรอ ข้างล่างไม่น่าจะมีเรื่องอะไรนะครับรีบวิ่งไปฟาร์มบนก่อนนะฮะจะได้ของไวกว่านี้นะฮะ เกมนี้ในช่วงแรกๆเราพลาดไปเยอะเว้ย ฉะนั้นใจะเย็นก่อน เดี๋ยวสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นเอง ตรงกลาง แป๊บนึงแป๊บนึงมันยังไม่เข้านะฮะรีบฟาร์มก่อน ไว้มันเข้าอะได้ไปแน่นอน ปับปับปับเดี๋ยวลิงเนียนอะตอนนี้ต้องไปเอาลิงก่อนแล้วกันลิงมันใช้ skill ล่องหนไปแล้วฮะ สบายผม ปัดเล่นเลย ปรับเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนหมัดจะไม่ถึงระยะนะครับแต่ว่าตัวมันพุ่งเข้าไปเองนะฮะเนี่ยมันเป็นความเหี้ยของมันนะผมตัวนี้ แป๊บนึงเพื่อนโดนว่ะวิ่งไปหาเพื่อนก่อน ต้องคอยมากันเลนพวกที่แบบว่าจะเนียนด้วยนะฮะเวลาเล่นกดท่า2นะครับจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง ปับ ปับปล่อยปล่อยไปเอาต่อข้างล่าง ปับปับ ปับเรียบร้อยมาอันติปับ ปับ ปับเรามาหนีค่อยต่อยก็ได้นะฮะแบบนี้แบบนี้ มามามา ต่อยงัดงัดงัดเรียบร้อยนะฮะหมดทีมเลย เด็ดปะล่ะ หมัดมันแรงอยู่ครับผม นี่เล่นสายคีนะฮะมันก็เลยแบบว่าต่อยเร็วต่อยแรงด้วยนะฮะ ปับปับเรียบร้อยนะครับ โอเคแวะไปเอาเลสสักหน่อยแล้วกัน ป้อมหนึ่งไม่ได้เลย เราต้องไปเนียนให้เพื่อนแล้วแหละเพราะว่าเพื่อนเราไม่กล้าดันแล้วครับตอนนี้ กลัวเจอตีนะฮะเป็นเฮียก็กลัวเหมือนกันครับผม เจอภัยก็ร้องแน่นอน ปับ กดท่า2ก่อนเข้าไปอันติตลอดนะฮะก่อนพุ่งไปอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าใช้ท่าไปด้วยเลยในตัวนะฮะ ปับปับ แกว่งออกแกว่ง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 พุ่งออกได้ไหม ไม่รอดว่ะเฮียตัวจะตาย ถ้าเมื่อกี้เคมีอันตินะได้ต่อยทั้ง2-3หมัดรับรองว่าตายหมดแน่นอนนะฮะ แต่รอบนี้นะครับผมเนื่องจากว่าเราผิดพลาดทางการใช้กระบวนท่าไปนะฮะเกิดความชิบหายในทีมนะฮะ โอเคลิงด้านล่างอยู่ลิงด้านล่างอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ FPS ตกว่ะ เอาว่ะมอโดสมาแล้วเกลียดเกลียดอีกระดูกเนี่ยโคตรเฮี้ยเลยนะฮะ ฟันแรงถึกท่าลนมันแรงครับผมท่าสองมันนะ เดี๋ยวเราไปบนก่อน รีบไปเนียนป้อมบนนะฮะเพราะว่า creep กำลังดันบนเยอะมากแล้วเดี๋ยวมันต้องไปเคลียร์ creep แน่นอนฮะแล้วเราก็จะหาจังหวะนี้แหละโดนหนึ่งหนึ่งกับมัน ไม่ทันวะมันเคลียร์ไว้ ปับปับปับล่างวะล่างวะ เจอมอโตสเจอมอโตส เอาดิเอาดิเอาดิ ปับปับมาปาดออกไอ้เชี่ยบินบินบินมันบิน เชี่ยไม่ทันเอาละตีมาละตีมาละ มา มา ฮุกกันไปฮุกกันไปฮุกกันไป ฮุกฮุกฮุกตัวหลังก่อนปับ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 อือหืออือหืออือหือเดี๋ยวไม่เหลือแค่กูโอ้โห เลยอุตส่าห์หันมาต่อยมอโตสแทนนะฮะผม ตีนเยอะจริงๆแหมมีแต่ตัวหนาบอกเลย มีแต่ตัวหนาๆถ้าเกิดเจอตัวหนาๆนะครับไอเทมที่แนะนำเลยนะถ้าเจอทีมแบบนี้นะฮะ ให้ออกอันนี้นะฮะผมไอ้แฟมเนอร์ทารอนนะครับเพราะว่ามันลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะผม อ้าวกูพิมพ์ออเดี๋ยวนี้ว่ามีแต่ตัวหนาๆอายเลย ไหวอยู่โอ้โหตีสวยครับผมลิงตายแน่ๆลิงตายแน่ๆช็อตนี้ วิ่งมาแล้วกดท่าสองกดท่าสองก่อนตามสูตรกดท่าสองก่อนตามสูตรปั๊บเรียบร้อย เสร็จเป็นหนึ่งศพ วิ่งยาววิ่งยาวอ้าวมอโตสจ๋า ฮัลโหล ไปไหนจ๊ะแป๊บนึงครับวิ่งหลบวง slow มันนะฮะ ปึ๊บ เจอตัวก็กด slow ได้ผมปรับปรับปรับ bye bye อ้อยอ้อย เดี๋ยวเอามังกรว่ะ ถ้าเกิดยอนมาด้วยนี่เอาบอสได้เลยนะเนี่ย ปับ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  เอาแล้วกลางกูโดนอีกแก้ว แป๊บนึงตีเลสอยู่ไม่ทันนะฮะผม คือคิดว่าไปไม่ทันไงก็เลยไม่รีบลงไปนะฮะ เช็คก่อนโอเคมันไปเอามังกรแน่ๆดูจากทรงละ ไม่ได้เอามังกรว่ะเอาปลาหมึกแทนว่ะ เชีย ตีมึงทรงบรานุภาพมาก ต้องเจอคนตกหล่นแถวนี้ นั่นไงโหกูวิ่งมาอย่างไกลนะฮะผมไม่น่าเลย ปับปับปับ ใจเย็นนะฮะผมอาจจะพลิกเกมได้นะนั่นไงลิงกูโดน ลิงกูโดนแน่ๆรอดรอดรอดเว้ย ถอยก่อนถอยก่อน กดท่าสองเราวิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อยนะฮะจำไว้ครับผมเอาไว้หนีได้ แบบเนี้ยแบบเนี้ย ปัดออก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 พุ่งออกด้วย สวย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 นี่แหละสวนสวนสวนขอ One Punch Man หน่อย One Punch One Punch One Punch ตายคูเสียดายครับ ulti เคน่าจะมาช้าไปนิดนึงนะฮะเอาแล้วแหละไอ้เฮียลิงมาแล้วแหละความชิบหายทีมกูมาแล้วเอาแล้วโดนยกตีตายยกตี โอ้เมื่อกี้มันสวยมากแล้วนะเว้ยแต่ damage มันไม่พอไงประเด็น จบเกมได้เลยนะฮะผมไม่น่าทันนะฮะเกมนี้นะฮะ จบแน่ๆครับผม ดูจากสภาพทรงแล้ว GG พิมพ์ไปก่อนเลย GG WP Good Game Well Player โอ้โหถ้าเกิดกูเกิดนะมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่สัสอะไรงี้โอ้ยเก่งตลอดเลยกู แพ้ไปแล้ว น้ำตาจะไหล ก็นี่จะเป็นสาย critical นะฮะซึ่ง ก็ถือว่าโอเคเอามาเล่นได้หนุกหนาเนี่ยได้ quadra kill ไปช็อตหนึ่งนะฮะเอ้ยได้ quadra kill มาหลายทีแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ได้แม่งแทบทุกเกมเลยมันพุ่งไวครับผมพุ่งไปต่อยนู่นนี่นั่นได้เรื่อยๆนะฮะ โอเคไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปต่อนะครับว่าจะเป็นสายไหนสายแท้ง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 สิ โอเคเจอกัน